หญ้ามันมีประโยชน์นะคะ น้องหมาของเพื่อนบ้านนะคะ ขอดูไข่ได้ไหมอย่าจิกนะอุ้ยสวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะวันนี้ส้มจะพาทุกคนมาดูว่าทำไมส้มไม่เอาผ้ายางไปคลุมหญ้าไว้นะคะทำให้หญ้าไม่เกิดเนาะก็คือว่าหญ้ามันมีประโยชน์นะคะมีประโยชน์ยังไงติดตามรับชมกันค่ะและตอนนี้ส้มกำลังตัดหญ้าอยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านเนาะแล้วก็นี่ก็เป็นบ้านส้มเนาะเป็นเขตแดนกันนะคะแต่ว่าเป็นรั้วเนาะอันนี้หญ้าก็จะเกิดอยู่ตรงนี้นะคะส้มกำลังตัดอยู่ส้มใช้ไอ้กรรไกรตัดแบบนี้นะคะเพราะว่าถ้าส้มเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดมันก็ไม่ค่อยดีสำหรับเครื่องตัดหญ้าเท่าไหร่เนาะก็เลยใช้มีดตัดและส้มก็จะใช้หญ้านี้ให้เกิดประโยชน์นะคะวันนี้ส้มก็ใส่กางเกงขาสั้นเนาะเพราะว่าออกกำลังกายมานะคะวิ่งออกกำลังกายเนาะนี่นะคะส้มก็จะตัดออกแบบนี้เลยส้มไม่อยากให้หญ้ามันเกิดดอกนะคะถ้าหญ้าเกิดดอกแล้วควบคุมยากมากเลยเวลามันมีดอกส้มก็จะตัดมัน <laughs> มีน้องหมาด้วยทุกคนเห็นน้องหมาไหมน้องหมาของเพื่อนบ้านนะคะอย่าเห่าลูกอย่าเห่าเมื่อได้หญ้ามาแล้วส่วนหนึ่งส้มก็จะเอาแบ่งไปให้น้องไก่กินค่ะนอกจากหญ้าจะเอาให้เป็ดให้ไก่กินได้แล้วนะคะยังเอาไปทำประโยชน์ได้ก็คือเอาไปทำรังให้ไก่ออกไข่ค่ะทุกคนตามมาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นหญ้าที่ส้มเอาไปตากแห้งแล้วนะคะ นี่แห้งสนิทเลยค่ะ ตากใส่ถังแบบนี้เนาะ แล้วส้มก็จะไปวางไว้ให้แม่ไก่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหญ้า ที่ เราตากแห้งแล้วนะคะ แล้วก็เอาไว้แล้ว แม่ไก่ก็ได้เข้ามาวางไข่แล้วค่ะ นี่เลย ไข่ใบสวยๆสะอาดสะอาดนะคะ นี่เลย ถ้าเราเอาหญ้าแห้งๆมาไว้ให้เขาแบบนี้ เขาไข่สะอาดมาก เดี๋ยวจะพาไปดูอีกเล้าหนึ่งนะคะ ตรงนี้มีไข่ไหม ไปดูก่อน ดูสิ ตรงนี้มีลูก ฟิกก็คือว่ามะเดื่อฝรั่งเต็มเลย ดกด้วย นี่ ไม่ค่อยได้เข้ามานะคะ อาทิตย์หนึ่งก็จะเข้ามาครั้งหนึ่ง ก็มาเก็บมะเดื่อกิน มีไหม ดูซิว่ามีไข่ไก่ไหมอุ้ยแม่ไก่กำลังอยู่ในนี้เลย นี่ค่ะทุกคน แม่ไก่กำลังไข่ไก่ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าแห้งที่เราเก็บมานะคะ นี่ตรงนี้มีแล้วลูกนึง หญ้าที่เราเอามาตากแดดทั้งนั้นเลย แม่ไก่ขอดูไข่ได้ไหม ขอดูไข่ได้ไหมอย่าจิกนะอุ้ย <laughs> ก็คือไก่เขาไข่อยู่แบบนี้นะคะส้มไม่กล้าดูเดี๋ยวเขาจิก <laughs> ทุกคนจะสังเกต ทุกคนจะสังเกตบริเวณเล้าเป็ดเล้าไก่นะคะ จะไม่มีสีเขียวเลยเนาะ เพราะว่าเขากินหมดนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีอาหารนะคะ เขามีอาหารอยู่ในถังเนาะ เห็นไหม แต่ว่าเขาก็กินหญ้าเขาชอบสีเขียวๆ แล้วเขาก็จะจิกกินหมดเลยที่มันมีสีเขียวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนประโยชน์จากหญ้ามีเยอะเลยเนาะ ถ้าใครไม่มีเป็ดไม่มีไก่ก็เอาไปทำปุ๋ยหมักได้นะคะ หญ้ามันก็กลายเป็นดินได้เนาะ เดี๋ยววันนี้ส้มต้องขอตัวลาก่อนนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ